ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะวันนี้เราพบกับอาจารย์อภิชัยเรามานะชัยค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์ คิงฟอร์ด จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ได้ยินเสียงบีมไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของตลาดเช้านี้ค่ะ
เช้านี้ตลาดก็ค่อนข้างจะทรงๆตัวนะครับเช้านี้ก็จริงๆก็ชะลอตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับก็หลังจากที่ตัว
ค่ะ
ดัชนีก็มีการปรับตัวนะครับรับข่าวบวกในเรื่องของทิศทางสงครามการค้าที่มันลดระดับความรุนแรงลงนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
กลับมาดูนะครับในเรื่องของประเด็นข่าวว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยจะสามารถเปิดการเจรจากันได้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะมันก็มีประเด็นข่าวมารวมถึง
อืม
การเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐด้วยนะครับที่เลื่อนออกไปเนี่ยก็คงต้องรอหลังจากที่สหรัฐคุยกับ
ค่ะ อืม
พันธมิตรหลักๆของเขานะครับอย่าง อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ นะครับหรือว่าในส่วนของอินเดียนะครับหรือว่าทางฝั่ง อี ยู พวกนี้ถ้ามีการหารือกันแล้วนั้นก็ก็อาจจะเป็นคิวของทางฝั่งอาเซียนนะครับที่กลับกลับเข้าไปคุยกับสหรัฐอีกรอบหนึ่ง ก็เลยทำให้ตัวดัชนีก็ค่อนข้างจะ ทรงๆตัวเดี๋ยวผมแชร์ชาร์ตไปนิดนึงนะครับ
อืมได้เลยค่ะ
ครับในส่วนของตัว ชาร์ตนะครับตัวเซ็ตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าก็ตัวเซ็ตนี่ก็มีการฟื้นตัวนะครับจากจุดต่ำสุดในประมาณตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันห้าสิบ จุด นี่ก็ rebound กลับมาประมาณ หนึ่งร้อย จุดครับก็ขึ้นมาทำ high ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะครับแล้วก็ช่วงนี้จะเห็นว่าตัวดัชนีก็เป็นแท่งแดงๆมาสองวันละนะครับก็น่าจะอยู่ใน โซนของการปรับฐานในช่วงสั้นอยู่นะครับแล้วก็ประเมินนะครับในส่วนของตัวกรอบแนวรับของดัชนีเนี่ยในช่วงสั้นๆนี่ก็อาจจะดูที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยนะครับก็จะมีกรอบแนวต้าน โครงสร้างนะครับตัวทาง แนวต้านทางโครงสร้างที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุดนะครับแล้วถ้าขยับขึ้นมาจะเห็นว่ามันก็จะมีตัว อี เอ็ม เอ นะครับ ระยะกลางเนี่ย เป็นแนวต้านอยู่บริเวณว่าตัวเลขใกล้ๆประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จุดก็จะเป็นสองแนวรับใหญ่นะครับโดยจุดสังเกตหลักเลยนะครับของ ภาพการ ลงทุนในตัว SET Index เนี่ยในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็
ค่ะ
ดูจุดสังเกตครับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ จุดบริเวณนี้แก็ปที่เปิดไว้เนี่ยถ้ายังไม่หลุดนะครับบริเวณนี้ถ้ายืนได้ก็ยังเป็นการ confirm การ ในจังหวะของการ rebound กลับของตัวดัชนีอยู่ครับ
อืมค่ะโอเคค่ะแล้วในส่วนของ mai ล่ะคะ
mai นะครับ mai ก็จะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมา ชัดเจนเหมือนกันนะครับจากบริเวณ low ประมาณสักสองร้อยยี่สิบจุด นะครับก็ขึ้นมาทำ high นะครับใกล้ๆสองร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คล้ายๆ
ค่ะ
SET ก็อยู่ระหว่างการปรับฐาน เพราะฉะนั้นในกรอบการปรับฐานเนี่ยก็จะดูแนวรับสองจุดนะครับก็ถ้าเป็นแนวรับบริเวณ อี เอ็ม เอ ระยะสั้นเนี่ยนะครับจะแนวรับจะอยู่ที่ตัวเลขสองร้อยห้าสิบจุดนะครับแล้วก็แนวรับนะครับถัดไปเนี่ยนะครับก็อยู่ สอง สองร้อยสี่สิบจุดเพราะฉะนั้นแนวรับตั้งแต่สอง สอง สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบจุดนี่จะเป็นแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ยก็ดูที่ไฮเดิมไว้ก่อนครับบริเวณสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดก็อยู่ระหว่างจังหวะการปรับฐานนะครับคล้ายๆกับตัว SET นะครับ
ค่ะ ไปดูบริษัทใน mai กันบ้างนะคะ ก็คลินิกค่ะ
คลินิกนะครับ
ค่ะ
คลินิกคลินิกคลินิกนะครับในส่วนของตัวคลินิกเองเนี่ยนะครับ ทิศทางของตัวคลินิกนะครับในส่วนของตัว ภาพโดยรวมของตัวคลินิกเองเนี่ยเรา ดูผลประกอบการของคลินิกครับในช่วง ปีหกเจ็ด นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นภาพของการฟื้นตัวของ กำไรขึ้นมานะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ทางคลินิกก็มีการขยายนะครับสาขา อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ช่วงไตรมาสสี่เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของรายได้และกำไรมันมีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาชัดเจนนะครับกำไร
ค่ะ
ในส่วนของไตรมาสสี่ก็บวกขึ้นมานะครับ สิบ
อืม
ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ขยายตัวขึ้นมาชัดเจนแล้วตรงนี้ก็บ่งชี้ได้ว่าในส่วนของการควบคุมนะครับต้นทุนจากการขยายสาขาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มกลับมาทำกำไรนะครับโดยกำไรไตรมาสสี่คลินิกอยู่ที่เก้าสิบเก้าล้านบาท ครับก็กำไร ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q นะครับโดยกลยุทธ์ของทางฝั่งคลินิกเนี่ยปีที่ผ่านมาเขาก็มีการเปิดนะครับสาขาเพิ่มเนี่ยทั้งหมดสิบเจ็ดสาขา นะครับแล้วก็ปีนี้นะครับ เปิดสาขาใหม่ ต่ออีกสิบสาขาครับก็โดยกลยุทธ์ของคลินิกเขาก็จะการกระจายกลุ่มลูกค้าไปตาม segment ต่างๆมีตั้งแต่แบรนด์พรีเมียมนะครับเดอะคลินิกนะครับระดับกลางลงมานะครับก็จะเป็นพวกแลบ X แล้วก็ตัว L คลินิกนะครับให้ครอบคลุมกับ ลูกค้าในทุกๆ segment ตรงนี้ก็ เป็นนะครับเป็นจุดเด่นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจกลยุทธ์การกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของทางฝั่งคลินิกนะครับโดยในส่วนของตัวผลประกอบการของคลินิกเองเนี่ยปีนี้นะครับเราทาง ทางบริษัทเรานะครับก็มีการคาดนะครับตัวเลขกำไรเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่องกำไรปีนี้คาดไว้ที่สามร้อยแปดสิบสามล้านบาท
ค่ะ
เพิ่มขึ้นครับจากปีก่อนประมาณ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็คาดว่ากำไรยังเติบเติบโตเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับระดับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเราก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับคลินิกเนี่ย ทาง มูลค่านะครับทางปัจจัยพื้นฐานของตัวคลินิกเนี่ยเราประเมินโดยอิง
สามสิบเจ็ด
พี อี ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เท่าราคาแฟร์เนี่ยเราประเมินไปที่ สี่สิบจุดเจ็ดห้า บาท เราก็แนะนำซื้อนะครับในส่วนของตัว คลินิกนะครับสำหรับคำแนะนำทางเรื่องปัจจัยพื้นฐาน อันนี้มาดูในส่วนของตัวชาร์ตราคากันบ้างนะครับชาร์ตราคาของคลินิกเนี่ยนะครับวันนี้เขาก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับ ขึ้นมา เอ็กซ์ ดี ไป ราคาหุ้นเนี่ยก็มีการปรับลดลงมาจากเมื่อเมื่อวานนี้แล้วนะครับถ้าเราดูชาร์ตของตัวคลินิกเนี่ยก็จะเห็นว่า ทิศทางเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขามีการฟอร์มตัวลักษณะทางเทคนิคเขาเรียกว่า head and shoulder กลับหัวนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว head ทางเทคนิคเห็นว่าตอนนี้ตัวราคาหุ้นของคลินิกกำลังคล้ายๆทำ shoulder ทางฝั่งซ้ายนี่ทำไปแล้วตรงนี้ กำลังติดตามดูอยู่ว่าทางเทคนิคเนี่ยเขาจะทำ shoulder ทางฝั่งขวาหรือเปล่านะครับซึ่งลักษณะ pattern ของ head and shoulder กลับหัวอย่างเงี้ยถ้ามันมีการทะลุบริเวณแนวต้าน สามสิบสอง บาทขึ้นไปได้เนี่ย นะครับในทางเทคนิคเนี่ยเขาถือว่า เป็น pattern ของการกลับตัวในทิศทางที่เป็นบวกนะครับเพราะในช่วงสั้นๆเนี่ยการลงทุนช่วงสั้นนะครับถ้าอิงทางเทคนิคนี่ก็อาจจะจับตาดู กรอบการลงทุนนะครับแนวรับบริเวณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า แนวต้าน สามสิบสอง นะครับก็ดูกรอบตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุด ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า จะพ้น สามสิบสอง ไม่ได้ตรงนี้จะเป็นสัญญาณบวกทางเทคนิคครับสำหรับตัวคลินิกครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เอส พี วี ไอ ค่ะ
เอส พี วี ไอ นะครับ
ค่ะ
เอส พี วี ไอ นะครับอันนี้ก็ต้อง ตอบว่าได้รับผลกระทบนะครับทางตรงเลยนะครับจากในเรื่องของการ ปรับขึ้นภาษีศุลกากรนำเข้าทางฝั่งสหรัฐเนื่องจากตัวสินค้าของ เอส พี วี ไอ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Apple นะครับซึ่งช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในภาวะสุญญากาศนะครับเนื่องจากเราก็ยังไม่ สามารถ รู้ได้ชัดเจนว่าอัตราพิกัดภาษีนะครับสำหรับตัวสินค้านำเข้าโทรศัพท์อย่าง iPhone เนี่ยมันจะถูก เก็บภาษีที่อัตราเท่าไหร่นะครับก็เลยน่าจะทำให้ตัวภาวะการซื้อขายของตัวราคาหุ้นอาจจะอยู่ในภาวะที่ยังไปไหนไม่ได้นะครับเป็น overhang มันกรอบในเรื่องของการเก็งกำไรของ เอส พี วี ไอ นะครับช่วงสั้นๆเนี่ยก็อยากให้ดูกรอบแนวรับนะครับที่เป็นแนวรับในช่วงสั้นของบริเวณหนึ่งบาทสามสิบสตางค์นะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยถ้ายังไม่มีปัจจัยบวกที่มันชัดเจนในเรื่องของความชัดเจนเรื่องตัวภาษีนะครับก็อาจจะดูแนวต้านบริเวณหนึ่งบาทสี่สิบแปดไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับโดยในส่วนถ้าตีในกรณีที่แย่สุดนะครับสมมติ
อืม
worst case เนี่ยโดน ภาษีเนี่ยอัตราที่สูงเนี่ยแนวรับถัดไปของตัว เอส พี วี ไอ เนี่ยจะอยู่บริเวณบาทต้นๆเลยนะครับจะเป็นแนวรับ
อือฮึ
ระยะยาวเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นู่นเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นลักษณะของคำแนะนำเป็นลักษณะของการเทรด trading ในกรอบแคบๆไปก่อนนะครับรอความชัดเจนเรื่องภาษีของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในตัวต่อไปค่ะ เอส เอ็ม ดี ร้อยค่ะ
เอส เอ็ม ดี ร้อยครับ เอส เอ็ม ดี ร้อยเนี่ยในส่วนของตัวกำไรปีที่ผ่านมาต้องก็ต้องถือว่ามันอยู่ในทิศทางที่ เป็นภาพของการชะลอตัวลงชัดเจนนะครับกำไรปีก่อนเนี่ยมันก็ กดตัวลงมา year on year เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรเขาทำได้ที่ ตัวเลขสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท นะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันก็ซื้อขายที่ พี อี ประมาณสัก สิบเก้า เท่า ก็อยู่ในระดับ กลางๆนะครับก็ไม่ถูกนะครับแล้วก็ ทิศทางโดยรวมคงต้องรอดูความชัดเจนของตัวบริษัทนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ กระจายนะครับธุรกิจอาจจะมีการทำธุรกิจเพิ่มเติมในเรื่องของตัวพวกธุรกิจ wellness ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ยังคงต้องใช้เม็ดเงินในเรื่องของการ ลงทุนอยู่และในส่วนของตัว เอส เอ็ม ดี ร้อยนะครับถ้ามาดูในส่วนของ ทิศทางในส่วนของตัวชาร์ตราคาทางเทคนิคนะครับเราเห็นว่าตัวราคาหุ้นเนี่ย มีการปรับตัวลดลงมา แล้วตอนนี้ทำทำลักษณะของ pattern เขาเรียกว่ากำลังทำเป็นตัว double top อยู่อ่า double bottom อยู่นะครับก็มีการทดสอบ จุดต่ำสุดตรงนี้ลงมาหลายๆครั้งแล้วนะครับก็ยังยังขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยก็ยังคงให้คำแนะนำเป็นลักษณะของการอาจจะเป็น wait and see ไปก่อนก็ได้นะครับคงต้องรอความชัดเจนเรื่อง แผนการลงทุนตัว เอส เอ็ม ดี ออกเองแล้วก็กำไรที่รายได้และกำไรที่จะเข้ามาก็ดูแนวรับที่ สามจุดแปด นะครับแนวต้าน สี่ บาทนะครับในกรณีที่ยืน สามจุดแปด ไม่ได้นี่ก็ยังต้องใช้ระมัดความความระมัดระวังในการเข้าไปลงทุนนะครับสำหรับตัว เอส เอ็ม บี ร้อย นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะเห็นว่าเหมือน ไอ ที ซี เนี่ยเขามีประเด็นแบบอะไรไม่แน่ใจละแต่ว่าราคาเนี่ยร่วงลงมาเลยอะค่ะอาจารย์ลองลองดูเป็นกราฟได้ไหมคะ
ได้ครับ ไอ ที ซี นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ
ค่ะ
ไอ ที ซี เนี่ยจะเป็นในเรื่องของอ่าโดนประเด็นเรื่องภาษีเหมือนกันตอนนี้ก็ยังรอรอดูว่าจะถูกพิกัดภาษีที่เท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ก็รายงานกำไรออกมา งบออกมาก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไอ ที ซี นี่ก็ปรับตัว ลดลงมานะครับก็เมื่อวานนี้ตัวกำไรออกมาเนี่ยมันเขาทำได้นะครับหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทก็ ถอยหดตัวลงมานะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นี่ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประเด็นหลักๆเนี่ยคงต้องรอความชัดเจนในเรื่องของพิกัดของภาษีเนื่องจากถ้าไม่โดนเรื่องภาษีเนี่ยเดิมเนี่ยเขาคาดว่าตัวกำไรฝั่งรายได้ปีนี้เขาจะเติบโตประมาณ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นไอ้ผลกระทบของภาษีเนี่ยในกรณีถ้าปีนี้โดนในสมมติในกรณีที่แย่สุดโดยอัตราสูงสุดเนี่ยนะครับที่สามสิบหกเนี่ย ทางผู้บริหารเขาก็มีการประเมินว่ายอดขายเนี่ยมันจะมันจะชะลอลงจาก เดิมเนี่ยที่โตประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอาจจะลดลงมานะครับครึ่งหนึ่งอาจจะเหลือโตประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยมันก็เลยทำให้
ค่ะ
ภาพในส่วนของการลงทุนเช้านี้ของตัว ไอ ที ซี เนี่ยก็ถอย เป็นภาพของการถอยถอยตัวลงมานะครับถ้ามาดูจากในส่วนของตัวชาร์ตเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยก็ยังยังถือว่าเช้านี้เขาทำ new low ลงมาราคาหุ้นเนี่ยลงไปทำ new low ที่ สิบเอ็ด บาท แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คงช่วงสั้นๆก็คงต้องหวังเทรดสั้นๆหวังการดีดกลับจากภาวะ technical rebound นะครับก็กรอบแนวต้านเนี่ยอาจจะดูจากที่เมื่อเช้าที่เปิดไว้ที่ที่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ ครับราคาหุ้นก็คงช่วงนี้อาจจะยังเคลื่อนไหวไปไหนได้ค่อนข้างยากนะจนกว่าจะเห็นตัวพิกัดภาษีแน่นอนว่าจะถูกเก็บในอัตราที่เท่าไหร่ช่วงนี้ก็คงต้องเน้นเทรดสั้นๆไปก่อนแนวรับนะครับของ ไอ ที ซี ก็อาจจะดูจุด low เมื่อเช้านี้ สิบเอ็ด บาทนะครับส่วนดีดกลับเนี่ยดูจากที่เมื่อเช้านี้เปิดไว้ด้านบนเนี่ย สิบสองจุดห้า ตรงเนี้ยที่เปิดไว้นะครับหรือว่าแนวต้านหลักตรงนี้จะเป็น สิบสาม บาทนะครับก็คงเน้นเทรดสั้นๆในช่วงที่ราคาหุ้นมันดีดกลับจะเป็นตัว ไอ ที ซี นะครับ
ค่ะแล้วก็ในวันนี้มีตัวเด่นแนะนำท่านผู้ชมไหมคะ
ตัวหุ้นเด่นนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมามันจะเป็นในส่วนกลุ่มช่วงเช้านี้แล้วกันช่วงเช้านี้เราก็หุ้นเด่นเราเช้านี้นะครับก็จริงๆมีแนะนำสองตัวก็จะเป็นในส่วนของตัวเช็คดูนิดหนึ่ง Tasco ครับตัว Tasco ก็เป็นที่เราตัวแนะนำที่เราแนะนำเช้านี้ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของพวกต้นทุนทางด้านฝั่งที่เป็นเกี่ยวกับตัวต้นทุนทางด้านฝั่งพวกน้ำมันเนี่ยมันมันลดลงนะครับก็นี่อาจจะส่งผลบวกต่อตัวผลประกอบการตัว Tasco นะครับโดย Tasco เนี่ยเราเราก็คาดว่าในส่วนของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังโตได้ year on year นะครับหลักๆก็ได้แรงหนุนจากตัวยอดขายที่ปรับตัวขึ้นนะครับตามเพิ่มขึ้นตามการเบิกจากงบประมาณส่วน Q on Q เนี่ยอาจจะลดลงนะครับจากตัวตลาดต่างประเทศที่มันเป็นการชะลอตัวตามปัจจัยเชิงฤดูกาลในตลาดเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับแล้วก็ตัว gross margin ตัว gross กำไรเบื้องต้นของเขาคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ตัวการการสำรองพวกหนี้สูงนี่ก็มีแนวโน้มลดลงนะครับหลังจากพวกลูกหนี้ของเขาเนี่ยก็สามารถเบิกจ่ายรัฐงบนะครับก็คือได้เงินจากการเบิกจ่ายงบเนี่ยก็สามารถนำมาชำระหนี้ได้นะครับส่วนไตรมาสสองเนี่ยเราก็คาดว่าตรงนี้จะเห็นการฟื้นตัวกำไรได้ดีครับทั้ง Q on Q แล้วก็
ค่ะ
Year on Year ตามความต้องการใช้ของตัวยางมะตอยนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับก่อนเข้าช่วงฤดูฝนนะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับในส่วนของตัวที่มาหนุนตัว Tasco ราคาเนี่ยนะครับถ้าดูจาก consensus นี่ก็ตัวราคาเป้าหมายนะครับของ consensus ส่วนใหญ่ก็วางไว้ที่บริเวณสิบเก้าบาทก็มองว่าเป็นตัวนึงที่ได้ประโยชน์จากตัวการเบิกจ่ายงบประมาณในปีนี้นะครับแล้วก็ ต้นทุนทางด้านฝั่งตัวน้ำมันวัตถุดิบเราคาดว่ายังอยู่ในจังหวะต่ำก็เป็นตัวที่เราแนะนำช่วงเช้าครับสำหรับในตัว
ค่ะ
ตัว Tasco ครับ
ค่ะโอเคค่ะอาจารย์คะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ